แล้วใครจะรู้คุณให้เขาปิดหน้าตา
สวัสดีจ้า อุ้ยฮ้อน แม่นี่มีมื้อนี้แม่มีหยังสิให้เบิ่ง
ทำงานหายาก
ไข่
ตั้งเป็นแก๊งเลยเนี่ย
ไข่ห่านจ้ะ
มันจะรู้ไหมล่ะ
ได้ห่านมาโตหนึ่งบัดนี้เขาขาแล้วมันได้ไข่มาลูกหนึ่ง
คนที่ ไปไปอะมัน แบบความผิดมาแล้วใครจะรู้อ่ะ
มึงเทียบกันหนาใหญ่ๆของแม่ ฮ้อน นะขนาดเทียบกันก็ไข่ไก่เนาะ อย่างใหญ่เลย สิลองมากินเบิ่งนะจ๊ะเทื่อแรกเลยที่เคยกิน ขนาดเนื้อมันยังบ่เคยกินเลยห่านนี่ เบิ่งสิลองซิมมันจะเป็นยังไง
อ่ะแล้วที่เขาต้มเหรอพลอยไม่ได้กิน
ไปไปซิมกัน เอาปอกให้เบิ่งแหน่ ฮ้อน
อืมชาตินี้ไม่ได้กินหรอก
ฮ้อนบ่ นี่ไม่ค่อยแกะทุบยัง
ร้อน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  ไถไปกับพื้นเลย ร้อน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 
สิได้กินบ่เนี่ย แกะแล้วมาดมมึงเด้อกินมันข้าวกูไข่ไก่ไข่เป็ดบ่บ่ทันได้แกะแกะเบิ่งก่อน
มันออกไข่
ฮะ คือไข่เป็ดบ่
ไข่ต้ม
เอาหูแล้วมันเป็นไข่ต้ม ปอกยากมาแม่ซอยปอก
แกะ
นะซอย
หนังไหนมันบอกไง
หนังมันหนาบ่
มันร้อน
ออกแหก
อันนี้ออกแล้วออกแล้วเปลือกมันหนาเออคือผมอย่าบังทีละท่านผู้ชม
เออ มันติดหนังไงทั้งในเปลือกนะ
อืม
แต่ก็ลอกหนังตัวนั้นออกเออ
หมูหน่อยบักใหญ่ เอาปอกให้ดีนะ ค่อยๆแงะออกอย่าไปเอาเนื้อมันออกทีละ อย่าปอกเปลือกได้บ่ได้ปอกเนื้อมันออก มาแม่ซอย เฮ้ยเฮ้ยลอกเลยเฮ้ย
ดอกหนังดอกน้ำ
ลอกหนังมันออกน้ำด้วยหนู
เออ
ไข่ห่านครั้งแรก กินไข่ห่านครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นอะไร
เอา แม่ก็พากเนาะ แม่ก็บ่เคยกินกัน
ร้อนร้อน
อย่าฝ่าปากเด้อเอาเอาเอาซอสมาจิ้มก่อน เอามีดมาผ่าเป็นสี่ชิ้นน่ะ เบิ่งไข่มันสีแดงบ่หน้าข้างใน
บ่เคยเห็นเลย
พ่อหนูไปอาบน้ำไหมล่ะ
โซนหนึ่งนี่มันได้ดูแค่ตัวตัวเดียว
อุ้ย อิงไปเอาถ้วยมาใส่ลูกน้องอิงไปเอาถ้วยต่างหากมาจานก็ได้ไปเอาซอสเอ้นั่นมาพร้อมซอสฝาเขียวมาพร้อม เอาไปท่านแล้วบ่มาแม่จับเนี่ยแม่ถือ
อืมมันร้อนนะ
แต่ตัวหนึ่งมันได้
อย่าเฝ้านี่เด้เอาเอามีดมาปาดเบิ่งซะก่อนเถอะนะแม่สิเบิ่งไข่แดงมันเอาถ้วยมา อย่าฝ่า ซิมน้ำกันเบิ่ง ไปเอาจานมา เร็วๆไปเอาจานมาเอาซอสมาพร้อม อือ ไปแล้วครับพ่นปอก ไปเอาซอสมาใส่ ถ้วยมาเอาเอามีดมาพร้อมเด้อปาดเบิ่งเด้อ เฮ้ยมาบักใหญ่นึงจ้ะ บอกแล้วแล้วเนาะเอาสิปาดปาดเป็นสี่ชิ้นลูก อ่ะมือปาดเอาเบิ่งไข่ก็ได้เพิ่นบ่อยากทายนะจ๊ะไข่แต่ไข่ก็ได้เอาปาดเป็นสี่ท่อนเบิ่งไข่แดงอุ้ย เหลืองแห้งไหมเบิ่งนะจ๊ะน่ะ สี่สิ้นโอ้ยกันแน่ย่างในดอกข้าวปาติโถปาดยาวๆสิบอกปาดยาวจังสิที่ล่ะเออ มาเด้อบ้านไอ้บีมาซิม ไอ้พ่อปอยชิมเปล่า ฮะเอาชิมเลย
หนูได้กินแค่สองชิ้น
อ่ะกินกับมาม่าไม่แม่จะกินนิดนึง
นิดเดียวกินแค่ไข่แดงพอ
ซิมได้ป่ะ
ไข่ไก่ไม่เป็นไร
เอาลองชิมก่อน ชิมก่อน
ไม่กินมันเคยกินไม่ใช่เหรอ
มากินก่อน
อืมก็คือไข่เป็ดอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยเนี่ย
บีใส่ เอาชิมด้วยบี คือไข่เป็ดเหรอเนาะแต่ว่าผมซื้อมันมันมันกว่าเอาอิงชิมดู
มันเป็นไงก่อน
เออเอาอิงชิมดูลูกเอาชิมเบิ่งกัน เอาอันนี้ไข่ไก่ว่างลงเอาเขาเลี้ยงห่านเอาไข่ขายคือสีดีเนาะบักใหญ่ไหม หัวซอสตักใส่ดิ
อะไรอ่ะ
อันนั้นคือหวาน
อืมเอา หัวซอสตักซอสใส่เบิ่งแม่สิใส่
ชอบไข่ต้ม
เออ
อ๋อ
อ่ะเอากินกันไข่ห่านครั้งแรกนะครับ แซ่บปะ กินไข่ห่าน
อันนี้กินไข่ห่านไปไม่ใช่ห่านบ้าน
เอาแม่ชิ้นหนึ่ง
หนูว่า
อ่ะแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่อิง เนาะหน่วยใหญ่ดีเนาะแม่ว่าสะใจ อ่ะ bye bye จ้ะแค่นี้ล่ะ บ่เคยกินไข่ห่านเลยมากินให้เบิ่งอ่ะ bye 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 ท่านผู้ชมนะลูก
เดี๋ยวคลิปลง
บ๊ายบาย
YouTube
แซ่บหลายบ๊ายบาย